อ่าครับก็ ในตามหัวข้อเนื้อเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับก็คือการแบ่งคนในโลกนี้ออกเป็นสี่ประเภทด้วยไพ่ทาโร่นะครับหรือว่าไพ่ยิปซีของเรานี่แหละนะครับคือในไพ่ทาโร่เนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดสิบแปดใบนะครับแล้วก็จะแบ่งออกมาเป็นบุคคลถึงสี่ลักษณะด้วยกันนะครับแบ่งออกมาเนี่ยตามธาตุต่างๆด้วยนะก็เริ่มตั้งแต่ธาตุดินนะครับธาตุน้ำธาตุไฟและก็ธาตุลมนะครับแบ่งออกเป็นสี่ สี่ธาตุเท่านั้นนะครับแบ่งคนออกเป็นสี่กลุ่มสี่เหล่าแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากใบแรกก่อนเลยพวกเหรียญนะครับอ่านี้นะครับก็จะเป็นพวกที่เกิดมาเนี่ยเป็นตัวแทนของคนที่เป็นอภิชาตบุตรนะครับคือเกิดมาเนี่ยก็เกิดมาบนกองเงินกองทองมีแต่คนรักถึงแม้ว่าเกิดมาจะไม่ได้ร่ำรวยก็จะทำให้พ่อแม่นะร่ำรวยได้นะครับมีโชคมีลาภนะคนรอบตัวรักนะถ้าไม่ใช่ลูกคนโตนะลูกคนเดียวนะก็อาจจะเป็นลูกคนเล็กอะไรแบบนี้นะเป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องการหาเงินนะครับคิดถึงเรื่องเงินเงินทองทองเก่ง นะครับมีความอุดมสมบูรณ์นะก็เปรียบเทียบได้กับธาตุดินนะครับธาตุดินนี้ก็จะ สร้างความเจริญงอกงามได้นะครับแร่ธาตุต่างๆอะไรต่างๆที่มีค่าก็อยู่ในดินทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรเป็นทองนะเป็นแร่ธาตุต่างๆที่หายากนะครับก็เปรียบเทียบได้กับธาตุดินนั่นเองนอกจากเก่งเรื่องการเงินแล้วเนี่ยยังมีจิตใจที่หนักแน่น ในการตัดสินใจอะไรเนี่ยก็จะตัดสินใจด้วยความละเอียดรอบคอบ ถัดมานะครับก็จะเป็นกลุ่ม พวกถ้วยนะครับพวกพวกถ้วยเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของธาตุน้ำนะครับเป็นตัวแทนของคนที่มีเรื่องของอารมณ์เป็นหลักนะครับเป็นคนที่มีความสุขเป็นคนที่สามารถรักผู้คนได้นะครับแล้วก็ชอบให้คนอื่นรักด้วยเป็นคนที่มีจิตใจดีงามรักอิสระนะชอบอยู่บ้านนะครับมีความสุขรู้จักประมาณตนคือมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองมีได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องเหมือนคนอื่นนะชอบทำงานอิสระและก็เป็นคนที่รักสวยรักงามนะและที่สำคัญก็ที่บอกนะครับเป็นคนที่มีจิตใจดีนะสำหรับกลุ่มถ้วยถัดมานะครับเป็นกลุ่มที่สามนะครับก็เป็นพวกไม้เท้านะอันนี้ก็จะเป็นตัวแทนของธาตุไฟนะครับธาตุไฟเนี่ยเขาบอกว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยจะชอบการเดินทางชอบเรียนรู้นะครับชอบทำงานแล้วก็เก่งเรื่องเรียนอีกด้วยนะครับมีความมุ่งมั่นที่สำคัญเป็นคนที่ขยันมากๆนะไม่ว่าจะเป็นการขยันในการทำงานแล้วก็การขยันในเรื่องเรียนด้วยนะ ชอบคิดอะไรใหม่ๆนะครับมีความคิดที่สร้างสรรค์นะแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่ยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมนะมีเหตุผลในการตัดสินใจนะก็เป็นคนที่เอาการเอางานอยู่นะครับแม่เก่งนะครับสำหรับคนที่เป็นธาตุไฟนะครับพวกไม้เท้านะกลุ่มคนสุดท้ายนะครับกลุ่มคนที่สี่ก็เป็นกลุ่มคนจำพวกดาบนะครับก็จะเป็นตัวแทนของธาตุลมนะ ก็เป็นคนประเภทที่ชอบทำอะไรรวดเร็วนะมีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวนะครับใจซื่อตรงไม่คดโกงนะตัดสินใจเร็วนะครับแล้วก็ชอบชอบความท้าทายนะรักในเกียรติยศศักดิ์ศรีนะครับพวกนี้จะไม่เชื่อเรื่องดวงด้วยเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนของผู้บุกเบิกนะก็จะเป็นลักษณะสี่นิสัยสี่จำพวกนะครับที่ทางไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ยิปซีเนี่ยได้แบ่งประเภทออกมานะ อ่ะเดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับก็จะมาเรียนรู้ลักษณะนิสัยทั้งสี่กันแบบเจาะลึกกันอีกนะครับสำหรับคราวนี้จากไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ